อัปเดตสินเชื่อส่วนบุคคลของ AEON ใหม่ล่าสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด AEON เป็นสินเชื่อส่วนบุคคล เป็นเงินสดทันใจ พร้อมใช้เมื่อจำเป็น อ้อยแนะนำให้เพื่อนๆ กู้เท่าที่จำเป็นและจ่ายชำระคืนไหว สวัสดีทุกคนนะคะ และคลิปวิดีโอนี้อ้อยจะมาอัปเดตสินเชื่อ AEON ในส่วนของสินเชื่อส่วนบุคคล อัปเดตใหม่ล่าสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สินเชื่อที่จะอัปเดตในคลิปนี้นั่นก็คือ สินเชื่อ Digital Your Cash แบ่งออกเป็น สอง สินเชื่อด้วยกัน หนึ่ง Digital Your Cash A เป็นสินเชื่อที่สามารถใช้กดเงินสด ไม่ใช้บัตร และผ่อนชำระค่าสินค้าหรือบริการไม่ใช้บัตร สินเชื่อ AEON Happy Pay ได้หลากหลายตามที่คุณต้องการ กู้เท่าที่จำเป็นและจ่ายชำระคืนไหว เพราะมีอัตราดอกเบี้ย ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สินเชื่อตัวที่สอง Digital Your Cash เป็นสินเชื่อ AEON ที่โอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์หรือกดเงินสดจากตู้ เอ ที เอ็ม ได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องใช้บัตรกดเงินสด และสามารถผ่อนชำระสินค้าบริการไม่ใช้บัตรด้วยบริการ AEON Happy Pay อ้อยแนะนำให้กู้เท่าที่จำเป็นและจ่ายชำระคืนไหว อัตราดอกเบี้ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ใครสามารถสมัครได้บ้าง หนึ่ง มีอายุ ยี่สิบถึงหกสิบห้า ปี สอง มีรายได้ฐานเงินเดือน สามหมื่น บาทขึ้นไป สาม มีอายุทำงานตั้งแต่ สี่ เดือนขึ้นไป อายุการทำงานตั้งแต่ หนึ่ง เดือนขึ้นไป สำหรับพนักงานบริษัทประจำรายเดือน ข้าราชการประจำ หรือพนักงานรัฐวิสาหกิจประจำ สี่ มีหมายเลขโทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ เบอร์โทรศัพท์มือถือ เบอร์โทรศัพท์บ้าน หรือเบอร์โทรศัพท์ที่ทำงาน ห้า มีที่อยู่ปัจจุบันหรือสถานที่ทำงานอยู่ในพื้นที่ที่ให้บริการของ AEON เอกสารที่ต้องเตรียม หนึ่ง สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สอง เอกสารยืนยันรายได้ เช่น สลิปเงินเดือน หรือหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่าย ห้าสิบ ทวิ สาม สำเนาบัญชีธนาคารหน้าแรก และย้อนหลัง หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน สี่ สำเนาทะเบียนการค้า หรือสำเนาหนังสือรับรองจดทะเบียน ขั้นตอนการสมัครสามารถสมัครผ่านทางแอปพลิเคชัน AEON Thai Mobile ได้เลย เข้ามาที่แอป หนึ่ง กดเลือกเมนูสมัครบัตร สอง สแกนบัตรประชาชนตัวจริง สาม กรอกข้อมูลส่วนตัว สี่ อัปโหลดสลิปเงินเดือน สเตทเมนต์ย้อนหลัง หก เดือน และสำเนาบัญชีธนาคารหน้าแรก ห้า ยืนยันตัวตนผ่าน เอ็น ดี ไอ ดี หก สแกนใบหน้าและส่งใบสมัคร หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เคยขอกู้สินเชื่อ AEON ผ่าน ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจและเล่าประสบการณ์ให้เพื่อนๆคนอื่นฟังบ้างนะคะ อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตามและกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปการอัปเดตสินเชื่อใหม่ๆค่ะ